พรุ่งนี้เป็นวันวินายกาจตุรถีประจำเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 13 นี้นะคะ เราเหล่าผู้ศรัทธาแห่งองค์พระพิฆเนศอย่าลืมแสดงความรักและความศรัทธาด้วยการทำบูชาพระองค์นะคะ มีเวลาน้อยดารชันพระองค์ในยามเช้าของวัน การดารชันพระองค์ก็คือการมองพระเจ้าสบตาพระองค์ในขณะที่มอง เราก็ยังสามารถสวดมนต์บทที่เราสะดวกได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีเวลาเยอะก็สามารถเดินทางไปที่เทวาลัยหรือวัดแห่งองค์พระพิฆเนศที่เรารักและศรัทธาไหว้ทำบูชา ถ้าที่อินเดียผู้ศรัทธาของชาวนิกายคณะปัตยะก็จะนิยมไปทำพิธีอภิเษกที่วัด อย่างเวลาพี่หนูนาไปอินเดียก็เช่นเดียวกันค่ะทำบูชาที่บ้านของตนเอง ถวายของบูชาที่พระองค์ทรงโปรดปราน โดยเฉพาะขนมลาดูขนมโมทกะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นิยมมากๆเลยค่ะ ถวายเพื่อความอุดมพูนสุข และเมื่อถวายเสร็จ เราก็ลามาเป็นเทวประสาทมาทาน มาแจกจ่าย เปรียบเสมือนเรานั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยค่ะ ถวายเท่าที่เราพร้อม ถ้าไม่พร้อมไม่สะดวก เราก็เพียงดารชัน สวดมนต์ แค่นั้นใจเราก็มีความสุขแล้วค่ะ และสำหรับผู้ศรัทธาต้องการซื้อขนมลาดูและขนมโมทกะ ทางร้าน Deva Ladoo ของเราก็พร้อมบริการ ทำสดส่งใหม่ส่งทั่วประเทศ ที่สำคัญนะคะ คือเราเน้นความสะอาด ถูกสุขอนามัยอร่อยแน่นอนจ้า บูชาพระพิฆเนศด้วยความสุขก็จะได้รับความสุขสำเร็จตั้งแต่ความคิดตลอดถึงการทำบูชา ขอให้ผู้ศรัทธามีความสุข อิ่มอกอิ่มใจในการบูชาพระพิฆเนศในวันวินายกาจตุรถีนี้นะคะ กันปฏิปัปป้าโมรยาค่ะ
Ganpati Bappa! Modi!